แต่ของเยอะขนาดเนี้ย we not buy the shelf easier
Wait,
ที่รักจ๋า
ครับ
ดูเวลาด้วยฝนก็จะตก
You broke it.
อย่าไม่เป็นไร มาอแมนด้า
Hi. Hi, mommy.
ฮัลโหล
Hello.
โซ
Hello.
ทำอะไร
ทำอะไร
จะทำอะไร
จะทำอะไร
กวนตีน
พูดไม่เพราะ
โซ
So กวนตีน
<laughs> ไม่ใช่ I mean so what we gonna do today?
I don't know. Do you want to
Watch movie?
build something? We can make a flower pot.
What do you mean flower pot?
Flower pot or flower stand?
You mean shelf?
Yeah, it's like a stand.
I want to know this is a Viking style or make everything by yourself. Huh? Last time you paint the floor by yourself and you want to fix the dining chair by yourself. Nobody work construction there?
<laughs> Yeah, but it's expensive. It's cheaper to do yourself.
Really?
Yeah, and it's fun.
Love.
Mm.
You sure you're gonna do it?
You should try it. You should be a handyman a bit.
Handyman, what that is mean?
Someone who can fix by himself.
We can. Everyone can do it, but we can pay and buy.
Don't be lazy.
Easier. Not lazy, easier. So you want to make the shelf by yourself?
Yeah.
Like DIY?
Do it yourself.
งานใหญ่ละสิ ก็ได้ก็ได้
It's not that hard.
โอเค ก็ได้ But ที่รักจ๋า
Yeah?
we don't have screw already right now.
Screwdriver?
Screwdriver is broken.
Okay. Okay.
So
So we'll just buy a new one.
how to go to the wood?
We'll buy a new one.
ที่ไหนอ่ะ
On Pro.
อ๋อโอเค
All the staff know me already. I've been there a million times. <laughs>
Welcome สวัสดีโฮมโปรสวัสดีค่ะ คุณอแมนด้ามาอีกแล้วเหรอคะ อย่างเงี้ยเหรอ
Yeah.
ไปไปถึงแล้วครับผมนี่เลยครับโฮมโปรนะครับ เข้ามาสถานที่ต้องอย่าลืม check in first นะจ๊ะ คุณเมีย
Do we have to do it both of us?
That's okay. เช็คอินแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เจล darling
Already?
already
Yeah.
พร้อม นี่ไงมาเจอตรงนี้ดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อันนี้แบรนด์ Black and Decker ใช่ไหมครับผม คืออย่างนี้คือผมกับอแมนด้าจะทำ shelf วางต้นไม้อะไรเงี้ย DIY ทำเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเหมือนอยากจะมาหาเขาเรียกว่าอะไรสว่านไร้สาย มีอะไรแนะนำบ้างไหมฮะ
มีจะเป็นตัวนี้ครับ ตอนนี้ของเราจะเป็น Black and Decker ครับผมจะมีเป็นแคมเปญของ Power Connect นะครับ
อ่าฮะ
ก็คือแบตเตอรี่ 1 ตัวสามารถใช้กับเครื่องมือทุกชิ้นได้ข้างในนี้นะครับ
อ๋อเหรอคือทุกอย่างที่
ครับครับ
Black and Decker ออกแบบมาเนี่ยใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวได้เลย
ใช่ครับผมจะใช้กับตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้จะมีสินค้าหลากหลายเลยครับ
The batteries for all the machines?
อ๋อ For all the machine it
Oh, that's good.
แล้วตัวที่คุณผู้ชายหาอยู่ตัวนี้จะเป็นแบตสว่านไร้สายขนาด 20 โวลต์แม็กตัวนี้จะมาพร้อมหัว 3 หัว
อืม
ครับพวกนี้จะมีทั้งงานเจาะงานขัน งานไม้งานเหล็กงานปูนได้ทั้งหมด
อันนี้มันคืออะไรระดับความแรงเหรอ
ตัวนี้มันจะเป็นตัวสว่านนะครับผมพวกนี้มันจะใช้งานขันสกรูได้ เราสามารถปรับแรงบิดได้แล้วเราก็สามารถเจาะไม้เจาะเหล็กได้ครับเจาะกระแทกได้ ปรับระดับความเร็วได้ แล้วก็ชุดนี้จะมาพร้อมแบตเตอรี่ 2 ก้อน แล้วก็จะมีหัวเพิ่มทั้งหมด 3 หัวนะครับ
มีหัวเพิ่ม3 หัว
ใช่ครับมันจะมีหัว standard ตัวนี้ก็คือเป็นหัวสว่านนะครับ
โอ้
ตัวนี้ 1 ตัวนะครับ
เปลี่ยนได้ด้วยอ่ะ
แล้วก็จะมีหัวตัวนี้ ตัวนี้เหมาะสำหรับงานไม้ครับ
อ่าฮะ
คุณผู้ชายจะทำชั้นตัวนี้จะเป็นตัวเก็บงานครับ เป็นเครื่องขัดกระดาษทราย
อ๋อ อ๋อ
Oh, to make it smooth, right?
ใช่
Oh.
อ๋อ word
แล้วก็จะมีอีกหัวหนึ่งจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะมาเป็นเซต3หัว ตัวนี้จะเป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ครับ จะเป็นงานตัด
ตัดได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
This one you can cut the wood.
Oh, it's a saw.
ว้าว เฮ้ย ครบเลยอ่ะ
Don't cut off your fingers.
ใช่ อันตรายไหมอ่ะ
ไม่อันตรายครับตัวนี้ เพราะว่าทุกตัวของเราจะมี safety ให้
แล้วผู้หญิงจะทำได้ง่ายไหมอ่ะ
ใช้งานง่ายครับ ใช้งานสะดวกแล้วก็น้ำหนักเบาด้วย
หรอ
I think
You try?
easier for the girls than the guys, right?
Yeah, can do both because normally the guy do
Yeah, it's not heavy at all.
ใช่ไหม
Yeah.
เพราะตัวนี้เป็นแบตเตอรี่น้ำหนักจะเบา
อ๋อเหรอฮะ เอ้ยน่าสนใจมากเลย เพราะปกติแล้วอะงานช่างพวกนี้มันงานของผู้ชายทำใช่ไหมแต่นี่ก็คือผู้หญิงก็ทำได้ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
แล้วเขาก็จะมีใบเลื่อยมาให้ หรือว่าใบเลื่อยต้องซื้อต่างหาก
ตัวนี้ต้องซื้อต่างหากครับ แต่ก็มีขายทั่วไปใช้กับรุ่นแซดทั่วไปได้
แล้วผมขอคุณได้ไหมขอใบเลื่อยอย่างเงี้ย คุณให้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะ ให้เฉพาะผมไหมหรือว่าใครมาก็ได้
เฉพาะคุณผู้ชายเป็นกรณีพิเศษครับผม เพราะผมเป็น FC อยู่แล้วครับผม
<laughs> ต่างหาก ผมโอ้ย FC
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับ FC อะไรอ่ะเคยดูรายการอะไรอ่ะ
ดูตั้งแต่ AF ครับผม
โอ้โหดูตั้งแต่ AF ด้วยอ่ะ
แล้วก็เป็นคนเหนือเหมือนกันด้วยครับ
อุ้ยถามแต๊ะเป็นคนที่ไหนล่ะไอ้
คนลำปางครับ
คนลำปางกะหนาวก่อ
หนาวขนาด
หนาวขนาด
ลำปางหนาวมากแต่ลำพังหนาวกว่า
ออกหลังเลย นี่แต่ลำพังหนาวกว่า ก็คือ you want this one
Yeah, that's so handy.
ใช่ไหมง่ายแล้วก็เบามากเลยและที่สำคัญคือแบตอันนี้มันเป็นกี่โวลต์เหรอพี่
ตัวนี้มันจะเป็น 20 โวลต์แม็กครับผม
ใช้ได้นานไหม
ตัวนี้ใช้ได้นานครับผม ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยว่าคุณผู้ชายใช้ตัดหนาไหม บางไหมครับ ถ้าหนามันก็จะใช้งานได้
น้อยหน่อย
น้อยหน่อย
มันยากไหมพี่เปลี่ยนเนี่ย
How many hours for the battery?
ไม่ยากครับ ตัว นี้เป็นฮิตล็อก
It depends if you use like I don't know how to โอ้ยเหนื่อยอีกแล้ว
ใส่เข้ามาได้แล้วครับผม
ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้ดีมาก โอ้ยเหนื่อยอีกแล้วตายแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเคลียร์กันที่บ้าน ขอเปิด Google แป๊บนึง
อันนี้คุณชายใส่เข้าไปตรงๆได้เลยครับ
อันนี้ได้เลย
ใช่ครับผมแค่นี้แหละครับ
See easy แล้วก็ออกอะครับ
Okay.
เวลาออกจะมีตุ่นตัวปลดล็อกให้ครับกดลงครับผมแล้วก็ดึง
เอ้ยง่ายมากอ่ะ
ใช่ครับ
try
This way, right?
อือหืออือหือเหมือนใส่ปืนเลย ได้เลย แล้ว ก็
And off this way?
yeah โอเค ง่ายมากเลย
Can.
อ๋อ โอเค ก็คือให้ไป3อัน
ใช่ครับผมแล้วก็ยังจะมีขายเพิ่มเลยครับมันจะมีเป็นหัวเรียววงเดือนก็มีครับพวกนี้เวลาเราตัดไม้ตัดแนวยาวแนวตรงครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อ
เรามีอุปกรณ์เสริมเพิ่มครับตัวนี้
หุยแสดงว่าแต่พลังมันเยอะมากนะ ผมเคยมีไอ้สว่านพวกนี้นะ มันก็เป็นแค่เจาะแค่ไขเฉยๆแต่ไม่มีงานตัดงานอะไรนี้เข้ามาเลยถ้าใครชอบทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ พวกนี้มี
เหมือนอยาก ทำชั้น
Can you use that one also with this?
but we have to pay extra.
Yeah, but it goes with this one?
Yeah,
Oh, okay.
there is a option,
Okay.
but they don't give นะ they just give only three things.
This comes in a set?
Yeah, in the set ใช่ครับผม
Yeah.
โอเค เดี๋ยวผมเอาอันนี้ครับเฮ้ย
ครับผม
อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งพุ่มครับผมเป็นตัวแต่งพุ่มไม้ตัวนี้มันจะเป็น
พุ่ม
2 in 1 มันจะมีใบมีดให้2ใบมันจะมีใบสั้นแบบนี้ตัวนี้จะเป็นงานเล็มหญ้าครับเล็มหญ้าแนวราบ
อ่า อ่า อ๋อ this one you want
ตัวนี้เป็นงาน แต่ง
Cut the bush, yeah.
before ใช่ไหม Before you very want this one because you say you want to cut the plant by yourself and I say like no, that is too big.
Yeah. Yeah. But I can.
ใช่ไหม
Yeah.
คือก่อนหน้านี้คือมันมีช่างสวนมาตัดที่บ้านแล้วเครื่องเขาก็ใหญ่มากแล้วก็ดังมากอะพี่
ครับถ้าตัวนั้นจะเป็นเครื่องยนต์ก็จะดังหน่อย
และเมียผมบอกว่าไปซื้อแบบนั้นมาอันหนึ่งอ่ะมันน่าจะหิ้วยังไงวะแล้วก็ตัดไม่ได้ but this one you can เอาอันนี้ด้วยไหม
I can. Yeah.
โอเค
ครับผม
อันนี้ก็คือวิธีการก็ง่ายๆเหมือนกันใช่ไหมพี่เปิด
ใช่ครับตัวนี้มันจะเป็นจะมี safety switch ให้ครับเวลาใช้คุณชายดันไปด้าน
อ่าฮะ แต่อันนี้ต้องระวังนะ
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นอุปกรณ์อันตรายเป็นของ
อันตรายนะ
Don't put your fingers in there.
มีคม
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
พวกนี้มันก็จะใส่ safety switch มาให้ก่อนใช้งานดันไปด้านหน้าครับ
ครับ อ่าฮะ
กดใช้งานได้ปกติ
อ่า
เสียงก็จะเบาด้วยตัวนี้ครับ
อ่า be careful this one นะ
Yeah, don't give it to the maid.
<laughs> โอเค น่าสนใจ เอาอันนี้ด้วยได้ไหมครับพี่
ได้ครับผมแล้วก็ผมจะแนะนำนิดนึงพวกนี้วิธีใช้นะครับมันจะมีการเปลี่ยนใบมีดพวกนี้การเปลี่ยนใบมีดจะง่ายๆครับผมมันจะมีตัวล็อกสลักเราดันเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นแค่นั้นเอง
แต่เวลาเราเปลี่ยนเราห้ามไปโดนปุ่มนั้นป่ะ หรือว่ามันล็อกไว้แล้ว
ใช่ทางที่ดีควรจะถอดแบตเตอรี่แต่ตัวนี้มันก็มี
อย่าไปโดน อ่า
safety ให้อยู่แล้วพวกนี้ถ้าติด safety มันจะกดไม่ได้
อ๋อ โอเคหุยทำไม Black and Decker มันมีของน่าเล่นเต็มไปหมดเลยอะและราคาก็ไม่ได้แบบแพงมากนะ สมัยก่อนผมคิดเลยนะว่าไอ้เครื่องมือช่างพวกนี้นะ อันมันต้องเป็นหมื่นๆแน่เลยพี่ เพราะว่าคืออะไรมันเป็นงานช่างอะที่มันไม่ควรมีในบ้านแต่จริงๆ แล้วตอนนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือช่างที่แบบราคาไม่ได้สูงเลยอะใช่ไหมมันคือทุกบ้านที่แบบมีกิจกรรมทำหรือว่าเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่
เฮ้ยอันนี้เจ๋ง
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันครับตัวนี้เป็นเครื่องฉีดน้ำก็ใช้แบตเตอรี่ร่วมได้
ฉีดน้ำเอาไว้เล่นสงกรานต์อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ครับผม
ฮะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ไว้ทำอะไรมั่งพี่
หลักๆก็คืองานพวกล้างรถล้างพื้นอะไรพวกนี้ครับพวกคราบสกปรกตัวนี้มันจะมาเป็นแบตตัวเดียวกัน20โวลต์
อันนี้รับประกันนานแค่ไหนพี่
ตัวนี้รับประกันตัวมอเตอร์1ปี
1 ปีเต็มเลยใช่ไหมแล้วอันนี้เราจะไปใส่กับอะไรอ่ะคือไปเสียบกับตัวน้ำได้เลยเหรอ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็น ความสะดวกสบายถ้าคุณผู้ชายไม่อยู่ใกล้แหล่งน้ำตัวนี้เราจุ่มลงกับตัวถังได้เลยถ้าเรามีถังอยู่ใบหนึ่งใส่น้ำมาจุ่มพร้อมใช้งานได้เลย
อ่าฮะ อ๋อ
เครื่องมันก็จะดูดให้ก็ใช้งานได้ทันที
อ่าฮะ แล้วก็พ่นเลยอ๋อ
แล้วก็มันจะมาพร้อมความแรง2ระดับเราปรับความแรงได้ครับ
ครับ
มี high มี low
อ่าฮะ
This is so good to clean the roof with.
Yeah,
<laughs>
can I have this one?
Yeah.
ได้ไหมเอาไหม I want to wash the car.
Yeah, you can.
Can clean the floor also.
Outside. Oh, inside.
Yeah, outside for the terrace.
Yeah.
ใช่ไหมงั้นแสดงว่าอันนี้มันก็เหมาะกับเวลาที่เราแบบเรามีบ้านสวนที่มันมีแอ่งน้ำก็เอาเนี้ยสามารถที่จะไปใช้ตรงนั้นได้เลยโดยที่แบบใช้น้ำตรงบ่อน้ำได้เลย
ใช่ครับ ใช่แล้วเพราะตัวนี้มันจะมีตัวกรองให้อยู่แล้ว
เฮ้ยน่าสนใจมันก็อาจจะไม่สะดวก
แล้วตัวนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องต่อสายไฟด้วย
อ๋อไม่ต้องต่อด้วยเหรอ
ใช่ครับเพราะตัวนี้เป็นแบตเตอรี่
เป็นไร้สายเหมือนกันเหรอใช่ไหม
ใช่ครับแล้วตัวนี้มันก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัว1ก้อนครับผม
ใช้ตัวเดียวกันป่ะ
ใช้ตัวเดียวกันครับผม
แบตเตอรี่ตัวเดียวกันอีก
ใช่ครับผมใช้ร่วมกันได้
เจม
Oh, okay.
แล้วงี้เวลาเราชาร์จก็ชาร์จ
ชาร์จก็จะมี charger ให้ก็ใช้ร่วมกันได้
อ๋อเฮ้ยสบายอ่ะก็คือถ้า Black and Decker เองก็คือจะซื้อเครื่องมือช่างอันไหนนะก็ใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกัน
ใช่ครับความแรงของตัวนี้ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับตัวนี้ความแรงมันอยู่ที่350 psi
อ่าฮะ
พูดง่ายๆคือ24 บาร์
พูดไม่ง่ายสักอย่างเลยที่พูดมาเนี่ยมันอะไรเป็นบาร์เนี่ยอะไร SI อะไรก็ไม่รู้
ก็คือตัวนี้ง่ายๆเทียบกับสายยางในบ้านทั่วไปเนี่ยตัวนี้แรงกว่าสายยางในบ้านทั่วไปถึง5เท่าครับผม
อ่าฮะ 5 เท่าเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ชอบไหม
ชอบ
เอาไหม
อ้าว
เอานะ something else
Can I have more?
<laughs> But you have to pay.
Enough.
<laughs> พอแล้ว you pay นะ I don't pay นะ
You pay.
You pay you
You.
แล้วอันนี้อะไรพี่
ตัวนั้นเป็นเรโซ่ครับผม
เลื่อยโซ่
ถ้าคุณผู้ชายรู้จักทั่วไปมันจะเป็นน้ำมันเสียงก็จะดังหน่อยตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่เหมือนกันเสียงก็จะเบาลงพวกนี้ก็เหมือนเดิมครับถ้าเป็นอุปกรณ์อันตรายพวกนี้เราจะมี safety ให้
ครับ
แต่งกิ่งไม้ในบ้านครับในสวนก็จะเป็นงานเดี่ยวพวกนี้เหมือนกัน
ครับ ครับผม เอาละครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้เลือกนะของใช้ในบ้านวันนี้อุปกรณ์เป็นแบรนด์ของ Black and Decker นั่นเองนะครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่าแบรนด์นี้เนี่ยพอมาดูแล้วเนี่ยมันง่ายต่อการใช้งานมากๆไม่ว่าจะเป็นผู้ชายเองก็ดีหรือว่าจะเป็นคุณแม่บ้านเองก็ดีนะครับจะใช้เครื่องนี้ก็ง่ายแสนง่ายและตอนนี้เนี่ยที่สำคัญเขามีแคมเปญด้วยนั่นก็คือ Power Connect Campaign
One battery, endless tasks.
แบตเตอรี่ก้อนเดียวนะครับใช้ในอุปกรณ์ของ Black and Decker ได้หมดเลยครับทำให้งานบ้านงานสวนงานซ่อมเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยครับผมและตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าถ้าใครซื้อ Black and Decker นะครับทุกอุปกรณ์เนี่ยใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวกันได้เลยครับก็คือทุกอย่างเนี่ยมันจะสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้หมดทุกอุปกรณ์เลยนะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องที่ง่ายแสนง่ายมากถ้าใครสนใจ Black and Decker นะครับก็ไปที่ Home Pro ใกล้บ้านคุณได้เลยครับไปจ่ายตังค์ดีกว่านะฮะไปลุยมา pay right now จ่ายตังค์ มาละทุกคนนี่คือของซื้อมาเตรียมสำหรับคุณเมียที่อยากจะทำชั้นวางต้นไม้ดอกไม้สวยๆ You like it flower?
ชอบมาก
แต่ของเยอะขนาดนี้ we not buy the shelf easier.
<laughs> Because it's a challenge.
Challenge.
Yeah.
Viking style งานน้อยมากเลยทุกวันเนี้ย
We will see if you are a handyman or not.
โอเค
But I think maybe not.
ทำไมอ่ะ I can มาลุยกันดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่คิดแบบนะ เดี๋ยวมาดูว่าสิ่งที่ได้จะคืออะไร เราก็ไปเตรียมมาแล้วเครื่องมือจาก Black and Decker นะครับ แล้วผมก็ซื้อไม้มาแล้วเตรียมไม้ไว้นะฮะ แล้วก็เตรียมดอกไม้ต่างๆ นานาที่คุณอแมนด้าเขาชอบ เขาชอบต้นหงอนไก่ชอบต้นคุณนายตื่นสายอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ต้นอะไร ต้นลืมชื่อนะจ๊ะอันนี้ต้นลืมชื่อ ใครรู้ก็บอกใต้ภาพเลยว่าเป็นยังไงชอบใช่ไหมคะ
ชอบ
โอเค เดี๋ยวผมจะที่บอกไปว่าที่ผมขาดที่บ้านมันคือตัวนี้ มันคือตัวนี้ที่มันพังไปก็เดี๋ยวแกะให้ I prepare for you, so
Are you can?
yeah.
Are you sure?
Yes, why not? Let's do it, baby.
Let's see, you have 10 fingers and 10 toes when we start. Let's count afterwards. You have all of them left or not.
<laughs> อาจจะเหลือไม่ครบ10ก็ได้ นี่กระเป๋าน่ารักเลยอ่ะเนี่ยเป็นกระเป๋าแบบเครื่องใช้ unbox นี่วันนี้เราจะ unbox นะฮะ Black and Decker.
Black and Decker.
Do you know this brand?
Yes, I know.
How you know?
Because we use it in Sweden also.
Oh, really?
Yeah.
I thought you have the manual one.
We have that one also.
<laughs> คืออันเนี้ยดีนะ คือของเครื่องใช้ช่างที่ยี่ห้อเนี้ย คือมันเป็นไร้สายหมดเลยเว้ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องต่อกับสายก็ได้ เพราะบางทีเราอยู่หน้าบ้านหรือว่าเราอยู่ในสวนอย่างเงี้ยไม่มีสายเราก็ต้องไปต่อปลั๊กสามตา เราจะทำตรงไหนก็ได้เว้ยจริง นี่เป็นที่ชาร์จจ้ะเราก็ชาร์จไปเลย มีแบตหรือเปล่าวะอันนี้ สรุปว่าไม่มี เอ้ย เกือบไม่ได้ทำงานแล้ว นี่เขามีแต่แบบปากแบนแล้วก็ปากเหลี่ยม โอเค so
Only these, right?
ใช่ อันนี้ทำไงอ่ะ อันนี้เดี๋ยวก่อน รู้ไม่ต้องบอก นี่ นี่ อันนี้เหมือนกันแล้วนี่ทำมาให้ละ อันนี้ in the bottom.
Which one is for the bottom?
This one.
Long one? No, those is for standing up.
ทำงี้
This? Okay.
อันนี้เหรอ
But there's four of them.
ทำไมไม่ซื้อวะ shelf อะไรพวกเนี้ย สร้างงานมากเลยอะ How about this อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม
Yeah.
อ๋อ โอเค
Am I gonna hold and you screw? แป๊บนึงนะ
อือฮึ
Okay. Don't screw my finger.
โอเค
One here, not my finger.
โอเค ready เริ่มจากมุมก่อนเหลี่ยมๆก่อน ไม่เป็นไร แล้วเราค่อยมาทำตรงนี้ไม่ต้องเท่ากันก็ได้ ที่รักจ๋า
Have to be straight.
โอ้ยลุงก็อายุมาได้น้อยแล้ว มาลุกๆนั่งๆ
แป๊บนึงนะ I want to measure first.
You guys always make some like this by yourself
Yeah, it's fun.
in Sweden?
It's fun.
I know it's fun, but it's a little bit complicated ใช่ไหม
No.
โอเคไหม
Wait,
ที่รักจ๋า
ครับ
ดูเวลาด้วยฝนก็จะตก ไม่ยาก ดู
I try.
You try. พอแล้วพอแล้ว
See?
สวยกว่าอีก
But
ขิงกู แล้ว
you didn't measure, so now they're all like.
That's okay, that's okay ที่รักจ๋ามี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 โอเค เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ให้ทีมงานเอากลับไปเลยนะ โอเค เนี่ยจริงๆแล้วก็ง่ายมากเลยนะ ผู้หญิงก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นงานแบบ
I actually think sometimes girls will make it better than guys because I will measure and make it straight, but look at my husband, just like a phew, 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 phew.
อ่าฮะ ไป โอเค
Back is right on.
Yeah, you're right.
You broke it.
Yeah. ไม่เป็นไร มาอแมนด้า put
<laughs> My nerve is twitching in my eye.
และตอนนี้นะฮะ ก็เสร็จแล้วครับผมนี่ ได้ฐานมาแล้ว แค่นี้เลยนะฮะ แล้วเราก็จะเอากระถางดอกไม้เนี่ยวางวางวางจบแล้ว
That's it.
<laughs> Shelf for pot. <laughs> No, not that's it. We not finished yet นะ
That's just the base.
และตัวที่ผมใช้นะครับ เจ้าสว่านไร้สายเปลี่ยนหัวได้ตัวนี้นะฮะ จะมีหัวมาให้ 3 หัวนะครับ นั่นก็คือหัวสว่านกระแทก หัวเลื่อยจิ๊กซอว์แล้วก็หัวขัดกระดาษทรายนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้แบตเตอรี่นะกำลังสูงสุดถึง 20 โวลต์ max นะฮะ สามารถเจาะไม้เนี่ยได้ 25 มิลลิเมตร เจาะเหล็กได้ 10 มิลลิเมตรนะครับ และงานก่อสร้างนะครับที่จะเจาะหินกับอิฐนะฮะได้อีก 10 มิลลิเมตรครับ บอกได้เลยว่าสะดวกง่ายดายมากป่ะ let's go next.
Next.
คุณผู้หญิงทำได้สบาย ส่วนคุณผู้ชายยืนดู เฮ้ย ดีจะตาย
Well, so how many should we have? One here.
ใช่แล้ว let's go เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้มันจะเป็นยังไง
ถ้ามีคนมาขอซื้อต่อนี่พี่บอยขายไหม
ยาวไปเลย <laughs> เสียดายค่าส่ง
ชอบแบบศิลปะแบบเบี้ยว
เบี้ยวๆชอบแบบมีความเบี้ยวไงเพราะว่ามันจะมีแบบมีความอาร์ตอะเหมือนแวนโกะ พี่จ๋าแบตเตอรี่
ยังไม่หมด
หมดแล้วอะ ตอนนี้ผมก็เอาแบตเตอรี่อีกก้อนนึงมาใส่แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปก็ไอตัวนี้ถือว่าเป็นคอนเซปต์ของเขาอย่างชัดเจนเลยที่แบตเตอรี่ของ Black and Decker นะครับ สามารถใช้ด้วยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างอะไร ก็ใช้แบตเตอรี่แบบเดียวกัน เรามาดูกันว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้จะเป็นอย่างไรไทเกอร์มาดูงานคุณอแมนด้าสิ ว้าว เฮ้ย โอเคนะ not bad นะที่รัก
Not bad, but so <laughs> Yeah, we might have to put some more screws in it.
อะไรอ่ะ ฮะ Put in the bottom นะ
Yeah, we have to.
นะ little bit โอเค
ใช่
มา ส่งมอบหน้าที่เลยอ้าวผู้หญิงคุณแม่บ้านทำได้ไง
ส่ง ไม่ทำแล้ว ดูง่ายสุดๆใช่
บูลลี่อ่ะ บูลลี่ลุงอีกแล้วอ่ะ Thank you. Enjoy so much. Good.
Hi Hi mommy.
What about other side? ไป go ไปยกไป
Fine.
มา Let's go. นี่ สวยเลย
But how about the yellow ones? We don't have enough for all of them. Oh, this one doesn't need. This one no need.
เดซี่เอ้ยนี่ก็สวย อันนี้หงอนไก่ใช่ไหมอะไรอีก Amanda which one? คุณนายตื่นสาย แต่แด้สิ for you flower for you
<laughs>
หัวเราะทำไม สวยใช่ไหม
It's too high.
เนี่ย complain อีกแล้วอ่ะ ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ที่รักจ๋า
Change it. เปลี่ยนซะ เรียบร้อย
How about this one?
Keep it.
No, just putting one of these is fine.
ที่รัก you think it's good idea we do by ourselves?
Yeah.
Make a shelf and it's good idea?
It's a good idea.
เหรอ Can put all the flower on the shelf?
Maybe. Yeah, I think so. Those ones are hanging ones.
No. <laughs> Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. และมาดูอีกอันหนึ่งที่เราซื้อมานะ เห็นปุ๊บแล้วแบบว่าอยากได้เลยเพราะว่าบ้านเราต้นไม้เยอะครับ เราก็อยากจะมีไอ้เครื่องตัดแต่งพุ่มไม้ขนาดเล็กไร้สายเนี่ยไว้ที่บ้านนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยพกพาง่ายใช้งานสะดวกนะฮะ แล้วก็มีระบบ safety ด้วย แล้วที่สำคัญเนี่ยสามารถเปลี่ยนใบมีดเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยครับ นี่มาดูวิธีการจะใส่ใบมีดนะครับ ก็คือเอานี่ออกมาใช่ไหมนี่เป็นอย่างนี้แล้วเราก็เอาใบมีดตัวนี้ครับที่เราจะใส่ ตัวนี้จะเป็นเอาเป็นแบบยาวนะ เขาให้มา 2 แบบ เขาจะให้แบบสั้นมาตัวนี้ไว้ตัดแบบตัดแต่งหญ้า อันนี้ไว้ตัดต้นไม้ได้ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ เขาจะมีล็อกไว้ให้พอดีเลยครับ นี่ลงละแค่นี้เอง แล้วเราก็ปิดฝาครับ นี่เราก็ปิดฝาแบบนี้ไป นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่เนี่ยระบบ safety คือตรงนี้ที่เวลาที่เราจะเปลี่ยนใบมีดนะครับอยากจะบอกนิดนึงว่าเมื่อกี้เนี่ยพนักงานเขาก็แนะนำผมว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยถอดแบตเตอรี่ออกก่อนเป็นเหมือน double safety นะฮะแต่จริงๆแล้วเขาก็มี safety ตัวนี้ให้อยู่แล้วแหละว่าเวลาที่เราจะใช้เครื่องเราต้องเปิดตัวนี้ขึ้นเราถึงจะกดได้แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้กดไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกดเปิดเครื่องได้อันนี้คือตัว safety 1นะฮะแต่ผมว่า safety 2เนี่ยน่าจะปลอดภัยสำหรับเราเพราะว่าใบมีดค่อนข้างคมทีเดียวเพราะเราจะใช้ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ครับผมแล้วเราก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกเครื่องมือเลยนี่ เรียบร้อยง่ายมากเลยผมมีพุ่มอันหนึ่งที่อยากจะตัดเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางเข้าหลังบ้านผมเว้ยและเสร็จทีเนี้ยเวลาจะเดินน่ะไอ้ไม้ตรงนี้เนี่ยมันเฉี่ยวหน้าเฉี่ยวตาผมก็ใช้วิธีการนี้ เป็นไงล่ะ คนสวน คนสวนในตำนานคนสวนในตำนานแล้วก็จะเป็นแบบนี้
All the way up.
สูงไม่พออ่ะ
I help you. Here you go.
ได้ไหม ได้นี่ไงโอเคแล้ว good job เบาด้วยฮะตัวนี้เนี่ยคือน้ำหนักเบาแล้วก็เสียงไม่ดังใช้งานง่าย you want try
Yeah.
ระวังนิ้วนะ สีง่ายมากเลยอ่ะ
Yeah.
ทีเนี้ยต้นไม้บ้านเราเวลามันโตอยากจะตัดแต่งนี่ก็ง่ายละสบายมากเลยใช่ไหม
Yeah, very good.
พอละสวยงามมากโอเคแล้วผมจะสอนวิธีการเปลี่ยนใบมีดอีกหนึ่งรอบนะฮะถ้าจะให้ดีอย่างที่ผมบอกไปอ่ะมันตรงนี้มันคมใช่ไหมเราเอานี้ออกก่อนดีกว่าแบตเตอรี่เป็นเหมือน double safety นะฮะวิธีการก็ดึงตัวนี้ออกแค่นั้นเองครับนี่แล้วก็ดึงอันนี้ออกครับผมง่ายๆแล้วก็ใส่เป็นแบบใบมีดตัวใหม่ลงไป
ง่ายๆใช่ไหม
ง่ายๆค่ะ you can do อ่ะลองทำซิ Amanda how to do that's it
Mm-hmm.
and put the cover yeah
Okay. Oh.
แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ ใช่แล้ว
This one is for where?
For the grass
Maybe on the sides? Yeah, these ones.
ไว้เก็บงานแบบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยงานแบบพุ่มแบบเล็กๆหรือว่าเป็นต้นไม้ที่มันเป็นพุ่มไงทุกคนเป็นที่มันเป็นพุ่มแล้วก็เราอยากจะตัดข้างบนน่ะให้มันแบบเป็นเชฟสวยงามแล้วก็ทำได้เหมือนกัน นี่ครับผมนี่คือเครื่องฉีดน้ำไร้สายนะครับผมบอกได้เลยว่าเราจะใช้ทำความสะอาดพื้นหรือจะล้างรถก็ได้หรือจะล้างพื้นก็ได้ทำความสะอาดอะไรอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับและบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องฉีดน้ำไร้สายที่มีความแรงถึง350 psi หรือ24 บาร์นะครับหรือแรงกว่าสายน้ำปกติเนี่ยถึง5เท่าคุณผู้ชมและความยาวเนี่ยใช้งานง่ายมากเลยเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูว่าวิธีการมันคืออะไรนี่ครับและวิธีการเนี่ยฮะเราก็จุ่มเข้าไปในสระว่ายน้ำของเราเลยนี่อย่างนี้ นี่ ว้า อ่ะผมจะทำความสะอาดพื้นตัวนี้ นี่ อันนี้เขาปรับความแรงได้ถึง 2 ระดับนะฮะ ก็มี low กับ high นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ เออ ใช่ ความแรงแรงมากเลยตอนนี้เจาะผ้านี้เป็นรูแล้วนะครับผม ซึ่งจะขาดแล้วครับผม Sorry Amanda.
Did you break something?
Yeah. <laughs> เนี่ยผมชอบมีขี้นกแถวเนี้ยนี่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  เรียบร้อยครับผม ตึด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  ตึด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  ตึด อุ้ยโอ้ยโทษโทษโทษ แท้เด้
ยังไม่เสร็จ
ซื้อง่ายกว่า Buy better.
But we have to paint it. It's not done, right? We have to put some oil and some paint and it will be pretty
How was it?
fun.
Fun.
Yeah, not too hard to do. It's quite easy.
Yeah.
The hard part is just getting the right sizes on the wood, <laughs> right?
ใช่โอเคเสร็จแล้วครับผมนี่ครับนี่ก็สิ่งที่ได้กับสิ่งที่คิดสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้แต่แรก <laughs> ก็ถือว่าเป็นการทำกิจกรรมการอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรออกไปข้างนอกก็เบื่อๆใช่ไหมก็หาทำอะไร DIY เองอยู่ที่บ้านก็ถือว่าแบบได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับก็ถือว่าสนุกดีเหมือนกันแล้วถ้าใครที่ยังไม่มีเครื่องมือช่างนะผมก็แนะนำนะครับ Black and Decker นะครับผมก็เป็นเครื่องมือช่างที่ใช้ง่ายครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านก็ใช้ได้เหมือนกันและเครื่องมือต่างๆนะครับที่เราใช้ไปแล้วเราก็สามารถเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าใครสนใจก็ไปที่ Home Pro สาขาใกล้บ้านคุณเลยครับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครั
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ สวยมาก สวยมาก คุณจ้า
ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ